สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เช้าวันนี้เป็นวันที่เจ็ด มีนาคมสองห้า หกห้านะคะ วันที่เจ็ด มีนาคมสองห้าหกห้าค่ะ กับ สาวดำก็มาพูดคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับ เช้านี้นะคะ หลายๆท่านนะคะก็ คอมเมนต์มานะคะว่าอยากจะให้ คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ขอเป็นกำลังใจให้สู้สู้สู้ ขอบคุณ คอมเมนต์และน้ำใจอันประเสริฐ ของ เอฟ ซี ทุกท่าน นะคะ เราจะรักกัน ช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันไปตลอด ในภพนี้ชาตินี้เราเกิดมาได้พบและเจอเจอกันแล้ว ไม่ว่า ใครจะจนใครจะรวยเราก็จะรักกันด้วยความจริงใจดูแลซึ่งกันและกันนะคะ ไม่มีอะไรมากมายในโลกใบนี้ ที่จะเกิน กำลังใจไปได้นะคะถ้าเรามีกำลังใจเราก็จะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง เพราะฉะนั้น เริ่มจากการให้กำลังใจกันให้กำลังใจกันด้วยการยิ้มให้กันและจริงใจต่อกันบริสุทธิ์ใจต่อกัน ทุกๆทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวสามีภรรยาหรือเพื่อนฝูงหรือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันค่ะ นะคะนี่ก็เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่แล้วที่เราไม่ดูถูกดูแคลนใคร ไม่ให้ร้ายป้ายสีใครให้เรามีจิตใจที่อัน ให้เรามีจิตใจอันอันงดงามเป็นผู้ให้อภัยซึ่งกันและกัน และก็ดูแลซึ่งกันและกันเนาะค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะคะตัวเลขสาวดำก็ได้บอกไปหมดนะคะแล้วก็ได้ลงให้หมดนะคะ ลงให้หมดทุกคนทุกผู้ทุกคนทุกนามนะคะ แล้วก็ ตัวเลขก็มีเข้า ก็มีหลุด นะคะ เรา ดู เพื่อ ว่าเรานี่จะชอบเลขชุดไหน ชอบตัวไหนชอบเลขอะไร นะคะ ค่ะ เมื่อวานนี้สาวดำก็ได้ขออนุญาต เอฟ ซี ลองเอาหวยซองนั่นดูเพราะว่าสาวดำถือว่าเออแต่ก่อนว่าให้สองเดือนสาวดำก็เพิ่มให้เป็นสี่เดือนห้าเดือนต่อมาให้เป็นปีเลยค่ะให้เป็นปีค่ะต่อปีเลยค่ะ นะคะแล้วก็ลองลองน้ำใจว่าสาวดำบอกว่าดูว่า เอฟ ซี อ่าของสาวดำที่ที่เขาอยู่ในไลน์กลุ่มนะเขาจะว่าอย่างไรบ้าง ก็มีทั้งเห็นด้วยทั้งไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็มีอยู่แค่สองคนนะคะนอกนั้นก็เห็นด้วยหมด ก็ต้องต้องขออภัยนะคะคุณแม่ก็ขออภัยขอโทษไปนะคะก็ต่อไปคุณแม่ก็จะไม่เอาเอ่อเลขซองลงช่องอีกนะคะก็จะให้ไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกห้าตามคำให้สัญญาแต่สาวแม่สาวดำทำแบบนั้นลองดูว่าเพราะตอนแรก ตั้งแต่เปิดช่องมานะคะเกี่ยวกับอ่าอ่าลายลายกลุ่มลายเกี่ยวกับลายลายกลุ่มที่เขาเสียเงินเข้ามานะคะแต่ก่อน สองพัน นะคะต่อมาสาวดำก็ขอขอ อ่าเพราะว่าอยู่ด้วยกันมาปีนึงแล้วปีที่สองก็เลยเอาแค่พันเดียว นะคะก็เอาพันเดียว อ่าทั้งทั้งที่ตอนแรกให้เดือนเดียวให้ต่อมาสาวดำก็ว่า เอฟ ซี มีน้ำใจนะคะเวลาถูกหวยถูกอ่าเลขเขาก็ส่งมาช่วยทำบุญสาวดำก็ให้เป็นสามเดือนนะคะต่อมาสาวดำให้เป็นปีเลยค่ะ นะคะให้เป็นปีก็ครบปีไปแล้วไอ้นี้ ครบครบปีแล้วแต่ว่าไอ้ลายกลุ่ม อ่าสาวดำก็ยังให้ต่ออีกนะคะอ่าที่ว่าพันหนึ่งสาวดำก็ให้อีก นะคะก็ก็อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันก็ได้ทำให้อย่างรู้ถึงจิตใจของคน ที่ ที่เหมือนกับว่า เจ้ากรรมนายเวรนะคะแต่สาวดำมีหน้าที่อโหสิกรรมและให้อภัยนะคะให้อภัยทุกท่านก็ขอให้ท่านมีความสุขนะคะแบ่งปันน้ำใจกันนะคะทีนี้ก็สักลองดูก็ก็เราก็ถึงจะได้รู้ว่าเออคนเรานี่ไม่เหมือนกันจริงๆเนาะอ่าจิตใจคือจิตใจคับแคบ นะคะสาวดำก็ เราก็จะได้ทำให้เรารู้ว่าใครจิตใจกว้างจิตใจคับแคบสาวดำนี่ถือว่าสาวดำนั่นตอนแรกคือให้เดือนเดียวนะคะปีที่ที่สาวดำเปิดช่องใหม่ให้เดือนเดียวที่นี่หวยก็เข้าดีค่ะคือมันก็มีเข้ามีหลุด แต่สาวดำก็เห็นว่า เอฟ ซี เขามีน้ำใจค่ะส่งมาทำบุญกับ สาวดำตลอดเมื่อเวลาถูกสาวดำก็มีน้ำใจก็แถมให้อีกเป็นสองเดือนเป็นสามเดือนต่อพอยังไม่หมดสามเดือนสาวดำก็แถมให้อีกเป็นหนึ่งปีค่ะ หนึ่งปีนะคะกับเงินสองพันอ่ะหนึ่งปีค่ะต่อมาก็เลยเห็นว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วเอาก็เลยเอาแค่พันเดียว เงินที่ท่านสมสมัครมานี่สาวดำก็ทำบุญไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัวเลยนะคะค่ะเราก็ได้บุญด้วยกันท่านทำมาก็ได้บุญเราได้บุญด้วยกันทั้งสองฝ่าย แล้วเสร็จแล้วเมื่อวานนี้เอาลงช่องไปปั๊บก็ก็มีคนไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยแค่สองคนนะคะคือก่อบอร์ดขึ้นมาก็แค่สองคนนอกนั้นก็มีแต่เอาลงเหอะคุณแม่ลงเหอะคุณแม่ นะคะที่ว่า หวยซองนะคะที่ว่าพันหนึ่งนะคะแล้วคนที่เสียสองพันตั้งแต่ปีที่แล้วสาวดำก็ยังให้ค่ะ ยังให้นี่นี่แสดงถึงน้ำใจสาวดำที่ที่มีความจริงใจนะคะ อ่าแล้วก็มาต่อว่าอ่าแม่สาวดำ อ่าผิดสัจจะไม่มีไม่มีสัจจะไม่ศรัทธา อ่าโอเคไม่เป็นไรลูกอันนี้ก็ไม่ว่ากันลูกจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธามันก็ขึ้นอยู่จะแต่ใจลูกเนาะแต่คุณแม่เป็นคนมีเหตุผลว่าแต่ก่อนนั้นสองพันให้เดือนเดียว ยังไม่ถึงยังไม่ถึงนั่นแม่สาวดำก็ให้อีกเพิ่มอีกเป็นเป็นสามเดือนยังไม่ครบสามเดือนสาวดำก็ให้อีกเป็นหนึ่งปีเลยค่ะนี่เป็นการ แสดงถึงน้ำใจอันบริสุทธิ์และความจริงใจของแม่สาวดำที่ให้ โดยที่ไม่ต้องมาจ่ายเงินเพิ่มใช่ไหมคะสาวดำก็คือบอกแล้วว่าพูดตรงไปตรงมาก่อนที่จะเอาเลขซองลงช่องสาวดำก็ขออนุญาตก่อนนะคะบอกว่าขออนุญาต เอฟ ซี นะคะลองเอาลงดูสักสักสักอ่าสักไอ้งวดเดียวมันจะเป็นอะไรไป ทำไมไม่คิดถึงว่าเวลาแม่สาวดำให้ จากหนึ่งเดือนมาเป็นสามเดือนจากสามเดือนมาเป็นหนึ่งปี นะคะ ก็มีส่วนมีแค่สองคนค่ะแต่ไม่เป็นไรสาวดำมีหน้าที่อโหสิกรรมและให้อภัยนะคะนอกนั้นมีแต่คนเห็นว่าแบ่งปันเลยคุณแม่ได้ได้ถ้าเข้ามาก็จะได้ให้เขาจะได้ช่วยทำบุญเนี่ยแค่นี้มันคือมันออกมาจากก้นบึ้งหัวใจของของ เอฟ ซี ที่ที่พากันพิมพ์มาว่า ให้เลยให้เหอะคุณแม่ลงไปเหอะคุณแม่ นี่อันนี้คนในช่องนะคะก็หมายว่าเขาก็เสียเงินมาเหมือนกันหนึ่งพันบาทนะ เขาตั้งหนึ่งปีนะคะแค่คุณแม่ก็ไม่ใช่ว่าคิดแล้วเออเองทำเองแบบว่าไม่ได้บอกเลยเอาลงเองตัดสินใจเองอะไรอย่างนั้น ถ้าถ้าแม่สาวดำทำแบบนั้นสาวดำผิดค่ะแต่นี่สาวดำขออนุญาต แค่แค่งวดเดียวนี่จะเป็นอะไรไปนะคะทำไมไม่คิดว่าคุณแม่เป็นเป็นเจ้าของเจ้าของช่องเป็นคนให้นี่อ่าคุณแม่ยังให้เป็นเป็นปีเนี่ย ทำไมไม่คิดคะตั้งปีนึงเนี่ยเอาขอให้เอาลงให้เขาแค่งวดเดียวเนี่ยคุณก็เป็นฟืนเป็นไฟขึ้นมาต่อว่าแม่สาวดำยืดยาวเลยโอ้อืมโอเคจ้ะก็ขอขอบคุณมากก็ขอให้มีความสุขนะคะขอให้ ทุกคน ฟังคลิปนี้แล้ว คุณแม่พูดเพื่อให้เป็นตัวอย่างของคนที่มีจิตใจอันงดงามจะได้ฟังว่าคนที่จิตใจไม่เหมือนเรานี่ก็ยังมีอยู่นะคะแต่แต่ก็มีแค่สองคนแค่นั้นแหละค่ะ นะคะ ก็ขอให้ท่านมีความสุขเนาะไม่ให้มีความสุขทุกคนทุกผู้ทุกคนทุกนามค่ะ นะคะเราชอบเราก็ซื้อจะเราไม่ชอบเราก็ไม่ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างกับมันขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนาของเราค่ะ ตัวเราเองก็เหมือนกัน นะคะ อ่ะไม่ใช่ว่าเลขจะไม่เข้านะคะมันมีเข้าแล้วมันมีหลุดค่ะงวดก่อนนั้นก็ให้วิ่งห้าล่างแล้วก็ให้ห้าเจ็ดล่างมันก็ล่างมันก็ออกห้าเจ็ด นะคะแล้วงวดต่อมาก็เข้าศูนย์เจ็ด ให้ให้เจ็ดศูนย์ก็ออกศูนย์เจ็ดก็ถือว่าเข้าแต่เลขวิ่งไม่เข้านะคะเนี่ย แล้วงวดนี้สาวดำก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนไม่มีใครรู้ค่ะแบ่งปันน้ำใจไปเราจะได้มีบุญติดตัวนะคะจะได้มีบุญติดตัวไปอันนี้สำหรับคนที่ใจแคบนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขไม่ได้ อ่านั่นหรอกค่ะแต่ก็อยากจะพูดให้ เอฟ ซี ใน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 ช่องอะไรอย่าง มีแต่คนดีๆมีแต่คนน้ำใจอันประเสริฐ นะคะก็คุณแม่ก็อยากจะพูดให้อ่าอ่าทุกคนในช่องรู้ว่า จิตใจอันงดงามนั้นน่ะมีมีแทบทุกคนก็มีอยู่แค่สองคนที่เขาตำหนิมาคุณแม่ก็ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดไม่เคยไม่เคยรังเกียจนะคะก็มีแต่ขอ อวยพรให้เขาขอให้มีความสุขนะเขาก็จะได้ มีจิตใจอันงดงามเหมือนพวกเรา นะคะ ค่ะเลขในสวนธรรมคุณแม่ให้ให้ไปหมดแล้วนะคะเมื่อทีนี้เลขเลข มีของพ่อ ผู้ใหญ่ใจเย็นให้มาเข้าสองงวดแล้วนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีก็ให้เข้าสามตัวบนบนล่างนะผู้ใหญ่ใจเย็นก็เข้าผู้ใหญ่ใจดีก็เข้างวดแรกที่ท่านให้มา แล้วงวดที่สองผู้ใหญ่ใจดีไม่เข้านะคะงวดเมื่อกี้งวดที่สามท่านไม่ได้ให้แต่งวดนี้ท่านให้ท่านให้นะคะสาวดำเอาลงไปแล้วนะคะสำหรับของผู้ใหญ่ ของผู้ใหญ่ใจใจดี ของผู้ใหญ่ใจเย็นท่านก็ให้มาแล้วนะคะแล้วของน้องเพ้นก็ให้มาแล้วของตาเกี้ยงก็ให้มาแล้วของอาจารย์เลขลับงวดที่แล้วก็เข้านะคะ และแต่ว่าอย่าลืมนะคะแม่สาวดำนั่นฝันนะคะฝันว่า เกี่ยวกับรถเนี่ยแหละค่ะทำไมแต่ก่อนแต่ไหนแต่ไรก็ก็ไม่ได้ฝันนั่นแหละนะคะ ทีนี้ก็ฝันไม่แต่เกี่ยวกับรถคันขาวนะคะที่ทะเบียนหก ศูนย์หกเจ็ดนั่นแหละค่ะงวดที่แล้วสาวดำก็เน้นไปอยู่นะคะว่าฝันสองครั้งเลยฝันติดกันสองครั้งแล้วก็เขียนให้ด้วยว่าทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะคะก็ออกล่างศูนย์เจ็ดเนาะ แต่งวดนี้แม่สาวดำก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างแรงค่ะที่บ้านละหันนาที่สวนธรรมนะคะตกแรงแล้วก็ลมแรงมากค่ะจนสาวดำว่าจะถ่ายคลิปส่งให้ เอฟ ซี ในช่องแต่ว่าไม่กล้าเลยค่ะแต่ว่าฟ้าร้องแรงมากฟ้าร้องแรงฝนตกแรงและมันตกกระชากแล้วมันก็คือตกไม่เรียบร้อยตกตกไม่ค่อยมีมารยาทอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะสาวดำก็เลยไม่กล้าจะถ่ายนะคะ ค่ะแต่ก็เอ่อเลข ตัวเลขนะคะ ตัวเลขนี่ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะว่ามันยังจะมี มันยังจะมีเอ่อเก้า เก้าอยู่อีกหรือเปล่านะคะสาวดำไม่มั่นใจนะเพราะว่า คือเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ค่ะสาวดำก็ จะจับ จะจับเลขเด่นเอามาทำเป็นสูตรสามตัว นะคะ มันจะจับเลขเด่นเอามาทำเป็นสูตรสามตัวแล้วเลขเด่นของน้องเจี๊ยบร้านผลไม้นี่เขาเขาไม่เคยพลาดเลยและเขาก็ไม่เขาจะซื้อหวยแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเขาซื้อ ถ้าเขาซื้อหนึ่ง นะคะถ้าเขาซื้อหนึ่งเก้าหกเขาจะวิ่งหนึ่งวิ่งเก้าวิ่งหกอย่างเงี้ยค่ะ อ่าบนล่างแล้วก็เขาก็จะซื้อสองตัวบนล่างเขาจะซื้อแค่นี้ค่ะ เนี่ย คล้ายๆคล้ายๆกับว่าเขาเขาชอบสามตัวเขาจะซื้อ ทั้งสามตัวและวิ่งทั้งสามตัวทั้งบนทั้งล่างอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาไม่ขาดทุนไม่เคยขาดทุนเลยค่ะเพราะว่าสมมุติว่ามันออกหนึ่งเก้าหกหรือว่าออก อะไรก็แล้วแต่ที่มันออกเป็นสองตัวหรือหรือไม่ถูกสองตัวแต่เขาถูกวิ่งค่ะท่านผู้ชม เขาถูกวิ่งทั้งล่างทั้งบนเนี่ยเขาได้กำไรทุกงวดเลยนะคะแต่ว่างวดนี้สาวดำจะไปหาน้องเจี๊ยบร้านเจี๊ยบผลไม้เนี่ยจะไปเอาเลขเด่นกับเขามาแล้วก็มาใส่กับเลขเด่นของสาวดำอย่างเงี้ยค่ะ มาใส่เลขเด่นของสาวดำเนี่ยนะคะว่ามันจะเป็นยังไงแต่เลขเด่นของแม่สาวดำงวดนี้ แม่สาวดำก็ชอบหนึ่งนะคะ ชอบหนึ่งค่ะ ชอบหนึ่งแล้วก็ชอบห้าแม่สาวดำชอบหนึ่ง ชอบห้าชอบหกเอาเลขสามตัวเนี่ยหนึ่งห้าหกเนี่ยแหละแม่สาวดำชอบ แต่ทีนี้ว่าหกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันเนาะทีนี้จะว่าของของน้องเจี๊ยบตรงมาตรงกับของเลขของแม่สาวดำที่ว่าชอบหนึ่งชอบห้าชอบหก หกกับเก้าตัวเดียวกัน อ่ะดูว่า ทางโน้นเขาจะเขาจะเป็นตัวไหนแล้วจะมาจับทำเป็นเลขสามตัว นะคะดูว่าจะเป็นยังไงนะคะในงวดนี้ เพราะว่าน้องตอนนี้แม่สาวดำมาที่แวงน้อยจะมาเอาเลขเอ่อ เอ่อจะมาเอาเลข ตัวเด่นกับน้องเจี๊ยบไปแล้วจะไปจับไปจับใส่กัน แล้วก็จะเอาเลขพ่อปู่สามแปดแปดใส่ด้วยนะคะว่าท่าน ได้เด่นตัวไหน จะเอามาทำเป็นเลขสามตัวลองดูเนาะ ค่ะก็ขอให้ทุกๆท่าน มีความสุขขอทุกท่าน มีความสุข และมีโชค ด้วยกันนะคะขอบคุณจ้า